ผมจตุรงค์ถ้ามีอาการเหนื่อยหรือหอบขอพระเยซูก็เรียกพระเยซูก็จะจะหายไปเอง เรื่องเหนื่อยเรื่องไอจะหยุดไป ทีเหนื่อยแทบแทบขาดใจเลยบางทีไอมันก็ ก็หายไปพอนึกถึงก็จะหยุด คือเรียกพระเยซูผมหน่อย ก็สิ่งนั้นก็หายไป มันก็ดีขึ้น จากเหนื่อยแทบขาดใจ มันก็หายไปอ่ะ ผมนี่เชื่ออะไรยากเหมือนกัน แต่แต่พอเรียกแล้วมันก็ดีขึ้นอ่ะ เรียกพระเยซูอ่ะ ให้ช่วยผมด้วย ตอนนี้มันก็มีเนี่ยมันหอบ เพราะว่ามันเป็นวัณโรคมาแล้วก็รักษามาเกือบ หกปีเจ็ดปีแล้ว แล้วมันก็หายมาก็ทำงานรีบๆร้อนๆไปเนี่ยค่อยๆไปทำทีนิดทีหน่อยทำไปเรื่อยๆ
ที่ไอออกเป็นเลือดด้วย แล้วก็เรียกพระเยซูช่วย
ไอบางทีเข้าห้องน้ำแปรงฟันไอ ทีบ้วนออกมาเลือดออก ผมก็บอกพระเยซูช่วยผมด้วย ก็พูดแค่นั้น แล้วมันก็ดีขึ้นมา
ขอบพระคุณมากครับที่ฟังคำพยานนี้จนจบนะครับผมเชื่อว่าพี่น้องได้รับการหนุนใจอยากเชิญพี่น้องมาเป็นลูกของพระเจ้านะครับโดยที่เชื่อด้วยใจและประกาศด้วยปากว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าของท่านนะครับพระคัมภีร์บอกในหนังสือหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อแปดบอกว่าพระเจ้าทรงเป็นความรักเมื่อผมเห็นพระเยซูสิ้นพระชนม์ที่ไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปให้ผมผมประทับใจในความรักของพระเจ้ามากผมก็เลยต้อนรับพระเยซูเมื่อเกือบสี่สิบปีมาแล้วนะครับอยากเชิญพี่น้องมาต้อนรับพระเยซูอธิษฐานว่าตามผมดีไหมครับ ข้าแต่พระเจ้า ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ขอพระองค์ยกโทษบาปให้ลูกด้วย ขอเชิญพระเยซู พระบุตรของพระเจ้า เข้ามาในชีวิตของลูกณบัดนี้ ลูกขอกลับใจจากความบาป จะเดินตามพระองค์ ขอพระองค์ดูแลลูก เลี้ยงดู นำทาง ประทานชีวิตใหม่ และชีวิตนิรันดร์ ให้แก่ลูก ขอบคุณพระเจ้า ลูกจะตามพระองค์ตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไป ในนามพระเยซู เอเมน แสดงความยินดีด้วยครับ หวังว่าพี่น้องจะได้พบโบสถ์ที่ดีไปนมัสการพระเจ้ารับใช้พระเจ้านะครับและหวังว่าจะได้เจอพี่น้องในการประชุมฟื้นฟูในเมืองของท่านนะครับขอบคุณมากครับ